ทพตี้จะไปกรุงเทพฯ ในวันตี้ 28 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ โดยก๋านนำของประธาน สอก.ลี้นะครับ ป้อกำนันสุกิจ ตุ่นวงศ์ และคณะกรรมการประมาณ 20 ท่านนะครับ จะได้ไปยื่นหนังสือเรียกร้องร่วมกับสภาอาชีพเกษตรกรทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือ ซึ่งได้นัดกั๋นจะไปยื่นเงินเยียวยา ซึ่งราคาลำไยตกต่ำในปี๋ตี้ผ่านมานะครับ AA นี้ 10 บาท 11 บาท A เดียวนี้ 3 บาท บ่เกิน 5 บาทนะครับ ทำหื้อผู้ปลูกลำไย เกษตรกรผู้ปลูกลำไยขาดทุนนะครับ ขาดทุนเป๋นอย่างนัก บ่เกยมีในประวัติศาสตร์ตี้ราคาลำไย AA 10 บาทนะครับ ปุ๋ยนี้ราคากระสอบละ 1,800 นะครับ ลำไย 10 บาท ดูเอาเต๊อะนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เฮาจึงเรียกร้องจะไปยื่นและทวงถามเรื่อง พ.ร.บ. ลำไยตี้ สส. ตั๋วแทนของเฮาได้ยื่นหื้อรัฐบาลไปใน 2-3 เดือนตี้ผ่านมานะครับ แล้วจะไปทวงถามเรื่องเงินเยียวยาไร่ละ 2,000 ภาครัฐจะเยียวยาจาวสวนลำไยของเฮาจาใด และเรื่อง พ.ร.บ. ลำไยตวยนะครับ ตี้จะไปติดต๋ามว่ารัฐบาลหื้อความเห็นชอบจะจ้วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลำไยทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือเฮานี้จาใดนะครับ ในวันตี้ 28 นะครับ เจอกั๋นครับตี้รัฐสภาครับผม